ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู น็อต ล้อ รถใหญ่ ว่าเขาจะหมุนไปทางไหน หมุนเข้าออก ไปทางไหน มาดูกันครับ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับ มือใหม่ที่ยังไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็ ผ่านได้ครับ ไปดูกันครับ อันนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวา ฝั่งขวา หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ฝั่งขวาเขาจะมีตัวเลขตัวนึง อันนี้เป็นตัว R ก็คือฝั่งขวา อันนี้หมุนเข้า ให้หมุนไปทาง เออ ตามเข็มนาฬิกา ถ้าหมุนออกก็ ก็คลายออกตาม ทวนเข็มนาฬิกา หมุนกลับ อันนี้หมุนเข้า หมุนเข้า หลักหลักเกณฑ์ ง่ายๆก็คือ ล้อล้อเขาจะหมุน หมุนไปหมุนไปข้างหน้า น็อตล้อ น็อตล้อก็จะหมุนเข้าตามที่ล้อหมุนไปอย่างนี้นะครับ เวลาเอาออกก็เอาออกหมุนกลับ หมุนกลับกันอย่างนี้ ถ้าหมุนเข้าก็หมุน หมุนเข็มทวนเข็มนาฬิกา จำหลักเกณฑ์ไว้ง่ายๆถ้าล้อล้อหมุนไปทางไหน ให้หมุนเข้าทางนั้น ถ้าหมุนออกก็ให้หมุนกลับเหมือนเราถอยหลังอย่างเงี้ยถ้าหมุนออกถ้าหมุนฝั่งไหน จำง่ายๆครับ วันนี้ได้มา ถอดล้อ ก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี กันดูเฉยๆว่า หลัก การ ขันน็อตล้อเขาจะหมุนไปทางไหน ว่าหมุนเข้าหมุนออก ทำไมเขามีตัวเลขบอกว่า R กับ L R ก็คือฝั่งขวา L ก็คือซ้าย สำหรับข้างขวา ให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ข้างขวากับข้างซ้ายหมุนไม่เหมือนกันนะ นี่ครับหมุนเข้า สังเกต ตัวนี้ก็คือหมุนเข้า ลูกบล็อกจะวิ่งเข้า หมุนเข้า หมุนไปทางนี้ ครับมาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง ซ้ายนี่จะ ไปทางไหน ซ้ายเขาจะมีตัว L อยู่ จะมีตัว L บอกว่าเป็นซ้าย หมุนเข้า หมุนเข้าก็หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่หมุนเข้าครับ เนี่ยเพราะว่าล้อฝั่งซ้ายวิ่ง วิ่งไปอย่างนี้ วิ่งไปอย่างนี้นะครับ เราต้องหมุนน็อตไปทาง ล้อที่มันหมุนไปนะครับไม่ใช่หมุนถอยหลังนะถ้าหมุนถอยหลังก็คือหมุนออก ฝั่งซ้ายอ่ะ เนี่ยหมุนเข้าหมุนเข้าก็คือ ทวนเข็มนาฬิกา นี่นะครับหมุนเข้า ฝั่งฝั่งซ้ายมีตัว L บอกว่าเป็นตัวว่าข้างซ้าย นี่ครับ ฝั่งซ้าย จำง่ายๆครับ ถ้าคลายออกก็ หมุนไป ทาง เข็มนาฬิกา นาฬิกาเดินเข็มนาฬิกาเดินถ้าคลายออกฝั่งฝั่งซ้าย ถ้าฝั่งขวาก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเข้าคลายออกก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกา จำง่ายๆครับจำง่ายๆก็คือ ล้อวิ่งไปข้างหน้าล้อ ฝั่งซ้ายวิ่งไปข้างหน้าเราก็ หมุนน็อตเข้าไปตามล้อวิ่งเข้าแหละครับ ถ้าคลายออกก็ถึงกลับกัน หลัก หลักการง่ายๆเราจำง่ายๆเลย จำง่ายๆก็คือล้อมันหมุนหมุนไปทางไหนอ่ะหมุนไปข้างหน้าทางไหนก็หมุน หมุนน็อตไปตามที่ ล้อหมุนไปได้เลยก็แสดงว่าหมุนเข้า คลายออกก็คือหมุนกลับกันกับล้อหมุนหมุนเหมือน รถถอยหลังเนี้ยเราก็คลายออก ก็ถือว่าคลายออก ถ้าล้อไปข้างหน้าก็เราก็หมุนไปตามข้างหน้าก็แสดงว่า หมุนเข้า หลักการง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ คลาย หมุนเข้า ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็จะหมุนเข้า ข้างซ้ายมันก็มีตัวหนังสือบอกอยู่ว่า L นะครับ L คือซ้าย R คือขวา มีมีทุกตัวแล้วครับน็อตล้อเขาอะนี่แหละครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแนวทาง ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับพามาดูวิธีหมุนน็อตล้อว่าเป็นแบบไหน ครับก็คงมีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ